เอา เอา มันก็ช่วงเรียก อ่ะยืนไง เอา
เขา ข่าวของอีจันก่อนนั้นเขา ออกไปแล้ว
ก็พอเราทราบข่าวเนี่ยเรามีช้างที่ มีลูกอยู่เนี่ยหลายหลายเชือกตอนนี้ เราก็รีบให้รีดน้ำนมเท่าที่เรารีดได้นะเพื่อที่จะส่งไปช่วย เพราะว่าช้างเนี่ยสำคัญที่จะต้องดื่มนมจากแม่จริงๆถึงจะ มีความแข็งแรงที่จะอยู่ในชีวิตต่อไปได้
ก็นมน้ำเหลืองจะ แม่ช้างที่เพิ่งเกิด เพิ่ง ตกลูกมาได้ใหม่ๆเนี่ย ช่วงแรกจะมีนมน้ำเหลืองออกมา ค่อนข้างมีคุณค่าทางโภชนาการมีภูมิต้านทานมีอะไรหลายอย่างที่ก็เหมือนกับเป็น superfood ให้ลูกช้างถ่ายทอดภูมิคุ้มกันถ่ายทอดอะไรทั้งหลายอย่างเนี่ยทำให้ลูกช้างแข็งแรง
ครับก็ทราบว่ามันแก้วเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ช้างทานเข้าไปเนี่ยทำให้มีนมมากขึ้นแล้วก็กล้วยซึ่งเป็นอาหารประจำของเขาอยู่แล้ว ครับก็เลยเอามาเสริมให้เขากินให้มากขึ้นจะได้มีน้ำนมมากขึ้นนะครับ
ได้โดนยัง
ที่กูสั่งไปนี่มือสองเลยแต่ปืนมาส่งให้วันนี้